สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารัก สวัสดีครับ คุณอยู่กับเราในไลฟ์และคุณอยู่ในตะวันกับเหมียว Official Short เรื่องสั้นฟังสบายของพี่ตะวันกับน้องเหมียว ตอนที่ สิบห้า เรื่องราวในตอนนี้เริ่มขึ้น ระหว่างทางกลับบ้าน เวลาหนึ่งทุ่มตรง ท้องฟ้าในตอนนี้มืดลง แสงจากเสาไฟข้างถนนส่องสว่างขึ้นตลอดทาง ผู้คน ตึกรามบ้านช่อง ค่อยๆปรากฏขึ้นและเลยผ่าน ในรถยนต์ของพี่ไวต์ ตรงที่นั่งข้างคนขับ พี่ไวต์ทอดสายตามองไปด้านนอก ในใจคิดถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ พี่ไวต์ตั้งใจขับรถไปที่บ้านของตะวันกับเหมียว จะไปรับน้องสาว จะไปรับลาเต้กลับบ้าน ระหว่างรอลาเต้ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น พี่ไวต์มีอาการปวดหัว ไม่พร้อมที่จะขับรถกลับ แม้จะพักดูอาการจนดีขึ้นมากแล้ว ทุกคนลงความเห็นว่าไม่ควรให้พี่ไวต์ขับรถ ตะวันบอกว่าไม่สบายใจ เหมียวบอกว่ากังวล ลาเต้บอกให้นอนไปซะ สุดท้าย ลาเต้ต้องเป็นคนขับรถ โดยที่มีพี่ไวต์นั่งอยู่ข้างๆ เอนเบาะไปด้านหลัง ลาเต้คาดเข็มขัดนิรภัยให้เพื่อความปลอดภัย ทั้งสองคนออกมาจากบ้านของตะวันกับเหมียวได้สักพัก ยังต้องใช้เวลาอีกหน่อย กว่าจะกลับถึงบ้าน จะว่าไปก็นานแล้วนะ พี่ไวต์เอ่ยขึ้น นานแล้วที่ไม่ได้เห็นลาเต้ขับรถ ส่วนไว้เป็นคนที่ต้องนั่งสบายๆแบบเนี้ย ลาเต้ตอบกลับว่า นานแล้วนะ ไม่ได้พูดอะไรอีก สายตาจดจ่ออยู่กับถนน มองกระจกหลังเป็นระยะ เปิดวิทยุในรถ ดูเหมือนว่าลาเต้จะไม่ใช่คนที่ขับรถเร็ว แม้จะมีช่วงที่ถนนโล่ง หรือสามารถทำความเร็วได้ พี่ไวต์คอยสังเกต รถของทั้งสองคนขับเข้าไปในอุโมงค์ แสงไฟด้านนอกส่องเข้ามาในรถเป็นระยะ อุณหภูมิค่อยๆเย็นมากขึ้น มีไอน้ำเกาะตามกระจกบ้าง สัญญาณวิทยุเริ่มขาดช่วงกลายเป็นเสียงซ่า ลาเต้ปิดวิทยุ พูดกับพี่ไวต์ว่า ชวนคุยหน่อยสิ พี่ไวต์ตอบกลับว่าได้ พี่ไวต์ถามว่า พอจะมีเงินให้ยืมสักห้าร้อยไหม ลาเต้ฟังคำถามแล้วก็กดเปิดวิทยุอีกครั้ง พี่ไวต์หัวเราะออกมา หัวเราะเบาๆ ลาเต้เองก็ด้วย พี่เอสสบายดีหรือเปล่า ลาเต้ถาม ใบหน้าดูสบายใจแล้วก็ยิ้มแย้มขึ้น พี่เอสที่ลาเต้ถามถึง คือพี่ชายของพี่ไวต์ ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน พี่น้องแท้ๆเลย ด้วยความที่ลาเต้กับไวต์เป็นญาติกัน อายุของลาเต้น้อยกว่า ลาเต้จึงมีพี่เอสเป็นพี่ใหญ่ มีพี่ไวต์เป็นพี่รอง ตัวเองก็กลายเป็นน้องสาว เมื่อทั้งสามคนมาเจอกัน ทั้งสามคนมีความพิเศษเป็นชื่อเล่น โดยมีความเกี่ยวข้องกับเมนูกาแฟ อย่างลาเต้ แฟลตไวท์ แล้วก็เอสเปรสโซ่ ตอนที่ยังเป็นเด็ก ทั้งสามคนมีโอกาสเจอกันค่อนข้างบ่อย ต่างกับปัจจุบัน แทบจะไม่ได้เจอกันเลย มีก็แค่พี่ไวต์ ที่ยังมีโอกาสได้เจอกับเอส ได้เจอกับลาเต้บ้าง พี่เอสก็ดูดีอยู่นะ หมายถึงสบายดีนะ พี่ไวต์ตอบ ดูเหมือนว่าจะคิดถึงลาเต้ด้วยนะ พี่ไวต์ตอบด้วยรอยยิ้ม ลาเต้เริ่มพูดมากขึ้น เล่าเรื่องของตัวเอง ร้านหนังสือ พี่ๆที่ร้าน ตะวันกับเหมียว รวมถึงอีเวนท์ที่กำลังจะจัดขึ้นในร้านหนังสือด้วย บอกว่าถ้าพี่ชายทั้งสองคนสะดวก ขอเชิญมาที่ร้านหนังสือในวันงานด้วย พี่ไวต์ฟังลาเต้เล่าทั้งหมด ชมน้องว่าเป็นคนเก่ง ดูเหมือนว่าจะแกล้งอวยน้องด้วย รถของทั้งสองคนขับออกมาจากอุโมงค์ได้สักพัก ลาเต้ขับผ่านหลายๆทางแยกโดยที่ไม่ได้ติดสัญญาณไฟ ดูเหมือนว่าจังหวะจะเป็นใจมากๆ อีกไม่นานก็จะถึงบ้านแล้ว สัญญาณวิทยุกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ท้องฟ้าในคืนนี้ดูปลอดโปร่ง เต็มไปด้วยแสงดาว มองเห็นดวงจันทร์กระจ่างชัด พี่ไวต์ สังเกตใบหน้าของลาเต้ ดูร่าเริงแล้วก็ยิ้มแย้ม พี่ไวต์เองก็ยิ้มแย้มไปด้วย ตะวันกับเหมียว Official short ตอนที่ สิบห้า ขับรถ จบแล้ว